สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐการสุขทอง นักวิชาการแรงงาน รับหน้าที่ในการรายงานข่าวประจำสัปดาห์ ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ในวันที่ หนึ่ง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุพจน์แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นางสาวอติการจุนนันโท นิติกรปฏิบัติการ ร่วมกับป้องกันจังหวัดพัทลุง เจ้าหน้าที่ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพัทลุง เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอเมืองพัทลุง อสอำเภอเมืองพัทลุง เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลพัทลุง เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโคกชะงาย และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองพัทลุง เข้าตรวจคัดกรองหาสารเสพติดในพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพัทลุงจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบ คน เพื่อดำเนินการจัดทำระบบการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกัน นายสุพจน์แขกเพ็ง สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมการประชุมศูนย์ปฏิบัติการแรงงานสัมพันธ์ภาคใต้ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อวิเคราะห์และติดตามสถานการณ์ด้านแรงงานสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ ตลอดจนการป้องกันและการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งด้านแรงงานในระดับจังหวัดและระดับภูมิภาค รวมถึงการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นางสาวจุติวดีคงตุก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง เข้าร่วมงานแถลงข่าวเทศกาลกระเช้าของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์แสดงและจำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์การดำเนินงานเทศกาลกระเช้าของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ศูนย์แสดงสินค้าและจำหน่ายสินค้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง ในวันเดียวกัน นางสาวจุติวดีคงตุก นักวิชาการแรงงานชำนาญการ รักษาราชการแทนสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพัทลุง มอบหมายให้นายอนุพงษ์ชุมแก้ว เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมประชุมชี้แจงแนวทางการเสนอโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานราก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบการประชุมทางไกลวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมกาบบัว ศาลากลางจังหวัดพัทลุง อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุงค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอจบการนำเสนอแค่เท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ